สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลม เรามาเช็คสถานการณ์นะคะ อัปเดตสถานการณ์ความรักปลายเดือนมิถุนายนนี้ของคุณกัน ชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ใครที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่ที่มิถุนตุลกุมก็ดูได้เช่นกัน สถานการณ์ความรักปลายเดือนมิถุนายนนี้ของชาวธาตุลมจะเป็นอย่างไร ใบแรกค่ะโบเก้นะคะ คุณกำลังจะได้รับการเซอร์ไพรส์ เป็นช่อดอกไม้ เป็นการเยียวยา เป็นอะไรที่จะทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นและประหลาดใจนะคะ สิ่งที่ควรค่า สิ่งที่คู่ควรกับคุณกำลังจะได้รับการเซอร์ไพรส์ค่ะ จากคนที่รอคอย จากคนรักของคุณนะคะ Crown เป็นคนที่เคยนะคะ สับสนกันและกัน เคยมีสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ Tree คุณรู้จักกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เป็นความรักที่ spirit นะคะ spiritually แปลว่าคุณทั้งคู่เป็นเนื้อคู่ เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยไพ่ Crown เนี่ยนะคะ คือไพ่ของคนที่มีปัญหาหนี้สินนั่นเนี่ย deal problem นะคะ confusion สับสน uncertainty นะคะ รู้สึกไม่ปลอดภัย อุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ การรอคอย รอคอยพายุฝนผ่านไปแล้วจะกลับกลายเป็นสายรุ้งที่สดใส ทีนี้เนี่ยมองว่าคุณกับเขารู้จักกันมาได้สักระยะแล้ว เขากำลังจะมีแผนเซอร์ไพรส์คุณค่ะ คนคนนี้เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณนะคะ ไพ่ขึ้นมาแบบนี้เป็น twin flame ได้นะคะ เป็นคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันมาก่อนนะคะ แต่มีความเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณ Heart นี่ไง เห็นไหมคะ เป็นความรัก พวกคุณสัมผัสถึงหัวใจกันได้ พวกคุณนั้นรักกัน ไม่ว่าที่ผ่านมาสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้น แต่จากนี้จะเป็นความรักที่มั่นคง เป็นความรักที่ยืนยาว เป็นความรักที่อยู่กันไปเนิ่นนาน Rider เขาคนนี้กำลังเดินทางค่ะ moving message คุณจะได้เจอเขาแบบไม่ทันตั้งตัว เขาจะมาพร้อมกับช่อดอกไม้ ใครคนนี้อัศวินขี่ม้าขาวของคุณนะคะ กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว คนที่คุณก็รู้ดี คนที่ตอนนี้อาจจะมีประเด็นกันนะคะ คนที่มีเรื่องราวที่ติดขัดอยู่ในชีวิตก่อนหน้านี้ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือ เป็นคนที่กำลังจะได้รับโอกาสได้เริ่มต้นใหม่นะคะ จริงๆแล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของเด็กน้อยนะคะ ชาย นั่นแปลว่าใครคนนี้เขา รักเด็กนะคะ แล้วมีความหวังด้วยอยากจะมีลูกกับคุณ New beginning เนี่ยคือการเริ่มต้นใหม่ที่สดใสเลย คุณทั้งคู่จะได้เริ่มต้นใหม่กันเหมือนกับเด็กน้อยเลยนะคะ Snake นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ย สื่อถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมานะคะ เป็น เป็นไพ่ที่สื่อถึงความรักที่ผูกพันกันแบบ มีเสน่หาราคะกันมากมาย มากๆเลยนะคะ ไพ่งู คุณอาจจะฝันเห็นงู ฝันเห็นพญานาค นะคะ ก่อนที่จะพบกับเขา หรือเขาอาจจะเกิดปีงู หรืออาจจะมีอะไรที่เกี่ยวกับเกี่ยวพันกันนะคะ คุณอาจจะ รู้สึกถึงกันได้แบบลึกซึ้ง เป็นการเชื่อมต่อกันทางกายภาพได้ด้วยนะคะ ใครคนนี้กับคุณเนี่ย มี อดีตชาติ ร่วมกันมา เป็นความผูกพันที่แน่นเหนียว แน่นแฟ้น ลึกซึ้งนะคะ เป็นคนที่เสน่หาคุณมากๆเลย และไพ่ใบนี้ค่ะ pregnancy จริงๆด้วยนะคะ คุณมีเกณฑ์อย่างมากเลยนะคะ ชาวธาตุลมที่จะ ได้ก่อกำเนิดสิ่งใหม่นะคะ หรือ อาจจะเป็นการที่คุณนั้น ตั้งครรภ์ก็ได้เนี่ย pregnancy นะคะ new phase เริ่มต้นขึ้น birth การกำเนิดการเกิดใหม่ นะคะ มองว่า เขาคนนี้กับคุณนะคะ มีความเสน่หากันแบบลึกซึ้ง เป็นความรักร้อนแรงนะคะ ขอข้อความจากเขาคนนี้นะคะ อัศวินม้าขาวของคุณนะคะ ชาวธาตุลมถึงคุณหน่อย เขาอยากบอกอะไรกับคุณ Listen to your heart ฟังเสียงหัวใจตัวเองนะคะ ฉันกลัวที่จะพูด เขาไม่กล้าที่จะพูดกับคุณค่ะ มีบางเรื่องนะคะ ที่เขายังไม่กล้า เพราะเขานั้นต้องการคุณตลอดเวลา คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ มีฟอร์มนิดหนึ่งนะคะ อาจจะขี้เขินนะคะ ไม่กล้าบอก เขาอยากอยู่กับคุณตลอดเวลาเลย คุณสวยมาก คุณเป็นคนสวย ทำไมคุณถึงต้องการฉันนะคะ มีความประหม่าอยู่สักหน่อยหนึ่ง ใครคนนี้นะคะ เขามองว่าคุณนั้นเป็นคนที่เลอค่า เป็นคนที่ มีรูปลักษณ์ที่เป็นที่ต้องตาต้องใจ เขาอยากให้คุณเลือกนะคะ เขาต้องการให้คุณเลือก ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา เขากลัวค่ะ สิ่งที่เขาไม่กล้าพูดนั่นก็คือเขากลัวว่าครอบครัวจะไม่ชอบเขานะคะ กลัวว่าครอบครัวคุณจะไม่ชอบเขา คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขาเลย You are my everything นะคะ คุณทำให้เขาอยากจะทำในสิ่งที่ไม่ดีนะ คืออะไรเอ่ยนะคะ ฉันไปเพราะคุณบอกว่านะคะ อาจจะมีคู่ที่มีประเด็นกันด้วยนะคะ เพิ่งตัดจบเพิ่งจะมีข้อขัดแย้งกันต่างๆ ใต้สำรับ ฉันยังไม่มีคำตอบให้กับทุกๆคำถามนะคะ ก็มีทั้งธาตุลมที่มีประเด็นกัน แล้วก็คนที่จะได้ลงเอยนะคะ ลงหลักปักฐานอยู่ด้วยกัน อาจจะเป็นอะไรที่มีเรื่องของการตั้งครรภ์เข้ามาอาจจะเป็นไปได้นะ เพราะว่ามีบอกว่าครอบครัวคุณอาจจะไม่ชอบฉันนะคะ อาจจะถูกรวบรัดตัดตอน หรืออาจจะมีตั้งครรภ์ก่อนนะคะ ที่จะแต่งงานอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นไปได้มีหลายประเด็นนะคะ เดี๋ยวเรามาใช้ไพ่ทาโร่ขยายดูกันว่าชาวธาตุลมจะเป็นอย่างไรนะคะ เขาอยากให้คุณเลือกนะ เขาอยากให้คุณเลือก แล้วเขาก็อยากที่จะให้คุณนั้นตัดสินใจให้ชัดเจนเลยว่าคุณพร้อมไหม คุณพร้อมจะไปกับเขาแล้วหรือยัง ใครคนนี้นี่แหละค่ะ เขากำลัง take action นะ มาอย่างรวดเร็วเลยด้วยนะคะเนี่ย สถานการณ์นี้ก็กำลังจะเกิดอยู่ด้วย สิ่งต่างๆเหล่านี้จะมาถึงแบบกระทันหันเลย คุณจะไม่ทันได้ตั้งตัวเลยแหละนะ ชาวธาตุลม มาดูกันนะคะ สถานการณ์ความรักปลายเดือนมิถุนายนนี้ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมจะเป็นอย่างไรคะ Six of Wands ชัยชนะ Eight of Pentacles การสานต่อ การไปต่อในความสัมพันธ์ เขาคนนี้นะคะ ในตอนนี้กำลังมุ่งมั่นนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัว เขาเรียกว่าขยันขันแข็งเลยแหละนะ เพื่อที่จะคว้าชัยชนะมาให้ได้ เขาเป็นคนเก่งค่ะ เขาเป็นคนที่จะประสบความสำเร็จในไม่ช้านี้เลยนะคะ มองว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นั้นจะทำให้เขานั้นได้รับความสำเร็จมากมายมหาศาล เป็นอะไรที่สามารถที่จะยั่งยืนอยู่ได้ยาวนานเลยอะนะคะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร ชาวธาตุลม ใบแรกค่ะ Two of Wands คนทางไกล การติดต่อสื่อสารจากคนทางไกล คนที่อยู่ไกลกันนะคะ คนคนนี้รอคอยที่จะติดต่อสื่อสารกับคุณ Queen of Swords นะคะ คนคนนี้เนี่ยมองว่าเขาให้เกียรติคุณมากๆ มีความเกรงอกเกรงใจคุณนะคะ เหมือนกับคนคนนี้ประหม่า เขาประหม่าที่จะเข้าหาคุณ เขาคิดทบทวนอยู่ตลอดว่าเขาควรจะทำยังไงให้ดี ให้ได้คู่ควรกับคุณ เหมือนกับว่าสถานการณ์ที่เขากำลังที่จะหลุดพ้นนะคะ จากวิบากกรรมทางการเงินหนี้สินต่างๆ หรือสิ่งใดที่เคยไม่ชัดเจน ใครคนนี้นะคะกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณแบบไม่ทันได้ตั้งตัว มันจะเกิดขึ้นอย่างเหมือนสิ่งที่สายฟ้าฟาดเลยอะนะคะ เป็นสิ่งที่คุณจะไม่คาดคิดเลยว่าจะเกิดขึ้นนะคะ ในขณะที่คุณนั้นอาจจะอยู่ในจุดที่สมบูรณ์พูนพร้อมแล้ว Eight of Swords นะคะ เป็นคนที่เคยนะคะบล็อกกันไป สถานการณ์ที่เคยปิดกั้นกันไปบล็อกกันไป เขาคนนี้เนี่ยไม่อยากให้คุณ เขาเรียกว่ายอมแพ้ ไม่อยากให้คุณยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรนะคะ ไม่ว่าคุณจะคุณชูดาบใส่เขาแล้ว หรือคุณจะบล็อกเขา เขาอยากจะพูดคุยกับคุณ Devil ความปรารถนาอันเหลือล้น ใครคนนี้ เขาเขาหลงเสน่ห์คุณมากๆนะคะ Magician ค่ะ เขาจะทำทุกอย่างเลย มองว่ามีการไปดูดวงด้วยนะคะ มีการไปเช็คดวงชะตาเรื่องของคุณนะ คนคนนี้นะคะ เสียใจค่ะ ณ ขณะนี้คนคนนี้นะคะ เขาเสียใจที่เขาติดต่อคุณไม่ได้ เสียใจที่ไม่ได้คุยกัน เสียใจที่ ผ่านมาสำหรับ ในสิ่งที่เขาทำ มองว่าคุณ มีการ ปิดกั้นกันจริงๆ เขาคนนี้อยากคุยกับคุณค่ะ เขาเสียใจนะคะ ตอนนี้มีความรู้สึกผิดหวัง รู้สึกท้อแท้ รู้สึกเศร้าใจ The World คนทางไกล การเดินทางแน่นอนเลยนะคะ เขารอคอยการติดต่อสื่อสารจากคุณ แล้วเขาจะมาหาคุณ The Moon ค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ สื่อถึงว่าคุณและเขามีความเชื่อมโยงกันทางดวงจิตจริงๆเลย เขาคนนี้คิดถึงคุณมาก คิดถึงคุณแบบเอาออกจากหัวไม่ได้ มีความรู้สึกที่ สัมผัสกันได้แม้แต่ในยามค่ำคืน คนคนนี้ปรารถนาเพียงคุณแค่คุณคนเดียวนะคะ Chariot การเดินทางนี่แหละนะคะ จริงๆแล้วไม่ว่าเขาจะติดต่อคุณไม่ได้ หรือจะโดนบล็อกหรือจะยังไงก็แล้วแต่ ใครคนนี้เตรียมตัวแล้วนะคะ เขาเตรียมตัวแล้ว ยังไงก็จะไม่ยอมสูญเสียคุณไปแน่นอนเลย คนคนนี้เป็นคนเก่งด้วยนะ เขาจะทำทุกอย่างเลยนะคะ Two of Pentacles นะคะ เพื่อทำให้คุณนั้นไม่สับสน เพื่อทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่สับสนอีกต่อไป เขาอยากจะบอกให้คุณรู้ว่าเขานั้นรักคุณมากแค่ไหน เขาอยากจะบอกให้คุณรู้ว่าเขานั้นปรารถนาเพียงคุณแค่คุณนะคะ เห็นไหม สองเหรียญเป็น infinity เลยนะคะ เขาคนนี้อยากที่จะกลับมา balance ปรับสมดุลให้ความรักนี้เป็นความรักที่เท่าเทียม ไพ่ใต้สำรับค่ะ Five of Wands ทุกความสับสนที่เกิดขึ้นนะคะ ในใจของคุณว่าเขาคิดอย่างไร คนคนนี้จะมาทำให้กระจ่าง แล้วคุณเป็นคู่กันจริงๆ King of Swords กับ Queen of Swords ที่แท้แล้วนั้นคุณเป็นคนที่มีความเหมือนกันมากมาย เป็นคู่รักที่มีสติปัญญาสูงมาก เป็นคนฉลาดทั้งคู่เลยนะคะ เขาเรียกว่าทันกันอะ Temperance ค่ะ The Temperance นะคะ การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง การเดินทาง ชาวธาตุลม คุณเตรียมตัวออกเดินทางได้นะคะ หากคุณและเขานะมีข้อขัดแย้งกัน จะได้ปรับความเข้าใจกันค่ะ Two of Cups เขารักคุณ เป็น True Love เป็นรักแท้ของคุณเลย เขารักคุณมาก เขารู้สึกผิด ไพ่ใต้สำรับเป็น Five of Cups นะคะ ใครคนนี้นี่แหละ คนที่คุณก็รู้ว่าใคร เขารู้สึกผิด รู้สึกเสียใจกับการกระทำที่ผ่านมาของเขา เขาอยากจะกลับมาปรับปรุงพัฒนาความรักนี้ให้ดี การเริ่มต้นใหม่ ดูสิคะ คุณกับเขาจะได้เริ่มต้นใหม่กัน ไม่ว่าเรื่องราวเหตุการณ์ในอดีตจะผ่านมายังไงนะคะ คนคนนี้เนี่ยต้องการที่จะปรับความเข้าใจกับคุณ มองว่าจะไม่ใช่การสื่อสาร จะเป็นการเดินทางมาเลย มาแบบกระทันหันเลยแหละ คุณจะรู้สึกประหลาดใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไพ่ Angel นะคะ จะบอกอะไรกับชาวธาตุลม สถานการณ์ความรักปลายเดือนมิถุนายนค่ะ สถานการณ์ความรักของชาวธาตุลมจะเป็นอย่างไรคะ No need to worry ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องกังวลใจใดๆเลยทั้งสิ้นเลยนะคะ Ask your angel ให้ถามนะคะ ถามนางฟ้าของคุณ ถาม เขาเรียกว่าอาจจะถาม intuition ก็ได้นะคะ ถามหัวใจตัวเองนะคะ ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นมานั้น wait นะคะ การรอคอย สิ้นสุดแล้วการรอคอย คุณจะรู้เอง จะมีสัญญาณที่จะบอกให้คุณได้รู้ว่าเขาคนนั้นใกล้เข้ามาหาแล้ว ใกล้ถึงคุณแล้ว abundance ค่ะ เขาคนนี้เป็นคนที่มีความมั่งคั่ง มีความมั่นคง ชีวิตเขาอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อม พูนพร้อมมากเลย พร้อมแล้วนะคะ ที่จะพาคุณนั้นออกเดินทาง ไพ่ใต้สำรับค่ะ Be assertive นะคะ จงกล้าแสดงออก ไพ่บอกว่าให้คุณนั้นกล้าแสดงออก กล้าพูดความในใจของตัวเอง หากคุณรู้สึกกับเขาอย่างไรให้คุณพูดออกไป หากคุณต้องการเขา หากคุณยังรักเขานะคะ ก็ให้พูดกันด้วยน้ำใสใจจริง จงกล้าแสดงออก คนคนนี้ที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยจะ take action อะไรกับคุณเท่าไหร่นักนะคะ จริงๆแล้วเป็นเพราะเขาอายนะ คนคนนี้เป็นเพราะเขาไม่กล้าแสดงออกค่ะ แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรที่จะหยุดยั้งได้แล้วนะคะ คนคนนี้พร้อมเลย พร้อมมากๆเลยนะคะ แล้วจะมาพร้อมดอกไม้ด้วยนะคะ ช่อสวยเลยนะคะ มองว่าคุณทันทีที่ได้เจอกันเนี่ย จะสานความสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็วมากเลย ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นแบบรวดเร็วเลยนะคะ อืม มาดูกันว่าความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ สถานการณ์ปลายเดือนมิถุนาของชาวธาตุลม มิถุนตุลกุมค่ะ ใครที่ยังไม่พร้อมก็ต้องป้องกันนะคะ เพราะว่าดูด้วยมาด้วยแรงรักเสน่หาพิศวาสล้นเหลือเลย และพวกคุณเป็นคู่รักทางจิตวิญญาณนะคะ คนที่คุณสามารถรับรู้วาระจิตของเขาได้นั่นแหละค่ะ คนคนนั้นของคุณนะคะ ความรักของชาวธาตุลมจะเป็นอย่างไรคะ โฟกัส ใครคนนี้นะคะ เขาโฟกัสอยู่แค่ที่คุณนะคะ จับตามองจ้องคุณอยู่นะคะ เหมือนกับคุณเป็นคนเดียวเลยที่เขาสนใจให้ความสนใจ ตอนนี้มีแต่คุณที่อยู่ในสายตาเขา protection การปกป้อง เขาอยากปกป้องคุณ เขาอยากดูแลคุณ เขารู้ว่าคุณนั้นโดดเดี่ยว เขารู้ว่าคุณนั้นมีจิตใจที่เข้มแข็ง แต่ภายในนั้นก็ต้องการความรักนะคะ ต้องการคนดูแล ต้องการคนที่สนใจ ต้องการคนที่เข้าอกเข้าใจความรู้สึก ใครคนนี้ต้องการที่จะมาปกป้องคุณค่ะ คนที่อยากจะปกป้องทั้งคุณและความรักครั้งนี้ wisdom คนที่เฉลียวฉลาด คนที่มีปัญญา คนที่มีความรอบรู้ เขาคนนี้เป็นคนฉลาดมาก เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดนะคะ ทั้งเขาและคุณเลยบอกเลยเนี่ย King of Swords กับ Queen of Swords นะคะ เป็นราชาราชินีธาตุลมเลยนะคะ คุณทั้งคู่นั้น เขาเรียกว่าเป็นคนที่แค่มองตากันก็รู้ใจ มีสติปัญญาเฉียบเฉลียวฉลาดปราดเปรื่องนะคะ emotion เป็นสภาวะที่มีอารมณ์ส่งถึงกันค่ะ สื่อถึงกันได้ทางอารมณ์ได้อย่างชัดเจนมาก ยิ่งนานวันยิ่งชัดเจน พวกคุณรับรู้ถึงอารมณ์ของกันและกัน อารมณ์ที่คิดถึง อารมณ์ที่ห่วงหา อารมณ์ของความต้องการ ทางกายภาพต่างๆนานานะคะ พวกคุณเป็นคู่รักที่เขาเรียกว่ามีทั้งไฟรักที่ร้อนแรงนะคะ แล้วก็การปกป้องกันและกัน ได้สำหรับ divination เห็นไหมคะ เขาคนนี้ไปดูดวงเรื่องคุณมาจริงๆ มีการไปเช็คดวงชะตาแล้วนะคะ คุณกับเขาน่าจะรู้วันเกิดกันละกันนะคะ เขาดูคุณตลอด ดูวิสัยทัศน์ของคุณ มองดูทัศนคติของคุณนะคะ พินิจพิเคราะห์เล็งแลคุณอยู่ แล้วถึงเวลาแล้วที่คนคนนี้เนี่ยยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่นะคะ ยิ่งไปตรวจเช็คดวงชะตา ตรวจดวงดูแล้ว โอ้ ใช่เลย ยิ่งพูดยิ่งใช่ ยิ่งเจอกัน ยิ่งคุยกัน ยิ่งใช่ ยิ่งถูกใจ ยิ่งตรงสเปค คือคนที่เขาตามหามาแสนนาน นี่แหละค่ะ คือเรื่องราวที่ใครคนนี้เนี่ย เขาอยากที่จะทำให้มันเป็นจริงนะคะ กระทันหันมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระยะเวลาเท่าไหร่ สถานการณ์นี้ของชาวธาตุลมนะคะ จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ เป็นสถานการณ์ความรักปลายเดือนมิถุนาที่คนคนนี้กำลังจะ take action กับคุณนะคะ ดูซิว่าระยะเวลานานเท่าไหร่ เรื่องราวต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ค่ะ ชาวธาตุลม ไพ่บอกว่าให้คุณเคลียร์พื้นที่นะคะ create space for it happen sooner กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แล้วค่ะ เร็วๆนี้เลยนะชาวธาตุลมนะคะ ใต้สำรับ not anytime soon นะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้มีพลังงานที่จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และพลังงานที่ยังไม่ใช่ในระยะใกล้นี้นะคะ มีมีธาตุลมอยู่สองพลังงานนะคะ โอ้ นี่ไง very soon มีมีที่แบบรวดเร็วจริงๆอะถ้ารวดเร็ว very soon แบบนี้นะ เนี่ย มี sooner sooner ขึ้นมาสองใบนะคะ นั่นแปลว่ามีชาวธาตุลมที่จะได้เจอกับคนรักของคุณเนี่ย ในระยะเวลาอันใกล้นี้เลย ภายในหนึ่งสัปดาห์ ภายในหนึ่งเดือน ภายในหนึ่งชั่วโมงเลยก็เป็นไปได้นะคะ ก็มีหลายหลายพลังงานเนาะที่ยังต้องรอคอยก็มีอยู่นะคะ แต่รับรองว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะค่อยๆทยอยเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตามระยะเวลาของคุณนะคะ ระยะเวลาที่ถูกต้องนะคะใดๆแล้วก็ขอให้ชาวธาตุลมนั้นสมหวังกับคนที่รอคอยนะคะ จริงๆคำว่า not anytime soon เนี่ย นั่นหมายว่าไม่ใช่ไพ่บอกว่าไม่ใช่ทุกครั้ง ไม่ใช่ทุกทุกคู่ที่จะรวดเร็วเนี่ย not anytime เนี่ย ไม่ใช่ทุกเวลาที่จะรวดเร็วนะคะ ก็มีคู่ที่อาจจะต้องยังใช้เวลาที่ต้องรอคอยกันอยู่เนาะ มีไพ่ของการรอคอยขึ้นมาด้วยนะคะ รับรองว่าคุ้มค่าที่รอแน่นอน เพราะว่า abundance ก็เกิดขึ้นมา ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ในความรักครั้งนี้ เอาล่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้ความรักของคุณนั้นค่อยๆเติบโตอย่างดี แล้วได้ใช้ชีวิตคู่อย่างที่ปรารถนาเอาไว้นะคะ วันนี้ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ